สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะกระปุกออมสินค่ะ
แกะกระปุกออมสิน
กระปุกออมสินหนู
กับ หนูได้มาหนูได้ตังค์มาจากไหนมาหยอดกระปุกคะ
เต้นปีใหม่แล้วก็ เหลือตังจากค่าขนม
มาจากโรงเรียน
มาจากโรงเรียนค่ะ แล้วก็ บางทียายก็ให้ตอนวันเกิด บางทีแม่ก็ให้ตอนวันเกิด
อ๋อ อ๋อตาก็ให้
ตาก็ให้พ่อก็ให้
อืม หนูจะแกะไปทำไมเนี่ยมันเต็มยัง
เต็มแล้วค่ะ
เต็มแล้ว ทำไมหนูถึงรู้ว่าเต็ม
เพราะว่ามันใส่ไม่ได้แล้ว
ใส่ไม่ได้ลองใส่ดูดิใส่ไม่ได้จริงไหม
ใส่ไม่ได้แล้ว
เออ เออเออเอาให้น้องใส่เบิ้ง
ใส่ใบเดียวก็ได้นะคะ
จะแกะแล้วหนูจะเอาเงินไปทำอะไรน้องหยีน้องหยีแกะออมสินแล้วจะเอาไปทำอะไร
จะเอาเงินไป หนูจะไปเอาเงินฝากธนาคารค่ะ
ฝากธนาคาร
ค่ะ
ให้แม่นะบอ
ให้ค่ะ
ให้แม่ด้วยเหรอ
ค่ะ
ให้น้องหยีด้วยไหมคะ น้องหยี
บางทีก็ให้บางทีก็ไม่ให้
<laughs> อ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเปิดนะคะรหัส000
เอาไปบอกรหัสทำไม <laughs> เขาก็สิมาลักเอาเงินหนูหมด <laughs> เอาไม่กดรหัสโชว์เนาะเขาก็แอบกดตัวเนาะ
นี่นะ
อ่ะนับดูดิหนูนับดูไหมมายายมานับช่วยหน่อยค่ะ
นี่นะ
อย่าพึ่งหนูอย่าพึ่งเทตังเหรียญนะเดี๋ยวน้องจะกิน โอ้โหนี่หนูเริ่มเก็บตั้งแต่เมื่อไหร่นะ หนูเริ่มเก็บตั้งแต่
วันเกิดเมื่อปีที่แล้วค่ะ
วันที่30เนาะมันเกิดหนู30 สิงหา
ไม่ได้
หยีอย่าเอาตังเหรียญลูก
บางอันก็มีตังเหรียญนะคะแต่หนูขอไม่เอาออกมานะคะ
อย่าเอาออกมาอย่าเอาตังเหรียญมาน้องจะกิน
เงินบาทเงินบาท เอาลงต่ำๆ
นี่นะคะตังเหรียญ
เดี๋ยวหนูค่อยเทมานับทีหลังหนูมานับอันนี้ก่อนเร็วอ่ะ ให้ยายมานับช่วยหน่อยเดี๋ยว
ไอ้อยู่เฮ็ดทุกคนเลยจะมา